สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ ISUZU MU X นะครับ 2021 วันนี้นะครับจะมาสอนปลดล็อกหน้าจอนะครับด้วยปลั๊ก Y Socket ตรงรุ่นนะครับ แบบไม่ต้องถอดวิทยุนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องดึงเก๊ะชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ เป็นเก๊ะเอกสารนะครับ ฝั่งคนซ้อน ก็ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทะแยงออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้มือเรานะครับล้วงเข้าไป โดยใช้มือคำนะครับ หลังวิทยุนะฮะ จะเจอปลั๊กใหญ่ก่อนแล้วถัดมาจะเป็นปลั๊กปลดล็อกนะครับ ให้มือกดเดือยนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ พอดึงออกมาก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ได้เอาปลั๊กปลดล็อกใส่ไปแล้วนะครับ พอใส่เข้าไปก็ดันกลับเข้าไปแบบเดิมนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ แล้วก็จะมีสายนะครับสำหรับปิดเปิด speed sensor นะครับ เราก็ล้วงมาไว้ฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ดึงเกะออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอามือไปคำๆนะครับล้วงขึ้นไปคำๆสายที่เราจับดันมาฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาสายที่เราดึงออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ร้อยนะครับ เพื่อที่จะมาขันหางปลาลงกาวนะครับ ตรงน็อตหัวแฉกฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับตำแหน่งน็อตหัวแฉกนี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ขันให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ร้อยสาย speed sensor นะครับ เข้าไปเพื่อที่จะใส่สวิตช์นะครับ นี่นะครับ ใส่สวิตช์พอใส่เสร็จนะครับ เราก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการเก็บงานนะครับ โดยใช้ cable tie ผูกให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีตำแหน่งนี่ครับที่เรายึดไปนะครับ ดูนะครับ ไม่สายมันห้อยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาเกะสำหรับใส่นามบัตรนะครับ ก็เอามาประกอบกับเหมือนเดิมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ test ระบบต่างๆ แล้วก็ใช้มือถือ Android ในการเชื่อมต่อนะครับ ไปเลยครับ สตาร์ทรถก่อนครับ หลังจากสตาร์ทเสร็จก็รอนะครับ รอให้เครื่องบูตนะครับ เบื้องต้นเราจะเช็คกล้องหลังดูก่อนนะครับ โอเค กล้องหลังมาปกติครับ ตกลง แล้วก็ไปที่ Home นะครับ แล้วก็เลือกรูปโทรศัพท์ Mirrorcast หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อด้วย Smart View นะครับ เพราะมือถือผมใช้เป็น Samsung นะฮะแล้วกดตกลง รอสักครู่นะครับ ยินยอม มาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวลองเปิด YouTube ดู ใส่หนึ่งเพลงนะครับ อันนี้แล้วกันนะครับ เป็นการ์ตูน เพิ่มเสียงลดเสียง โอเค ใช้งานได้ครับ กล้องหลังติดครับ แล้วก็ไปดู ในส่วนอื่นๆที่หน้าปัดครับ โอเค ไม่มีอะไรโชว์นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ หรือเพื่อนๆทางบ้านติดตั้งแล้วมีปัญหาก็ถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ